สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาแกะกล่องการ์ดอีกแล้วผมนะนี่นะ อันสุดท้ายนะ อันนี้เป็นเอ่อ เอ่ออะไรวะอันเนียนะผมนะเอออันเนียอันเนียฟอเจอร์นะผมนะอันเนียเลสอันเนียล็อบทุกอย่างนะผมนะนี่อันเนียแต่อันเนียฟอเจอร์นะผมนะ อยู่กับนี่นะผม มีหน้ากล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะ หน้ากล่องอันนี้เป็นแบบลุงลุงนะเป็นลุงลุงนะผมสะท้อนแสงนะเนี่ยต่างจากพวกบีดนะผมนะเนี่ยพวกบีดนะ ต่างจากพวกบีดนะ เห็นไหมต่างจากพวกบีดที่ผมสั่งมาก่อนหน้าสั่งสั่งมาพร้อมกันแหละนะรีวิวพร้อมกันด้วยแหละเนี่ย รีวิวที่รีวิวไปก่อนหน้าผมเนี่ย พวกนี้ก็จะลุงๆอย่างนี้นะผมนะเห็นได้ชัดนะอันนี้ก็จะเป็นแบบสะท้อนแสงซะมากกว่านะสะท้อนแสงลุงๆนะผมเนี่ย นะนี่ครับเห็นไหม กล่องค่อนข้างที่จะสวยนะ นะนี่นะ หน้าปกก็จะมีเอ่อ ลืมลืมชื่อยอได้ไงนะผมยอฟอเจอร์นะผมนะแล้วก็บอลแมนนะผม หรือบอลเฉยๆแล้วก็อันเนียนะผมแล้วก็ อ่าลืมชื่อได้ไงลืมชื่อได้ไงนะผมเอ่อสนธยานะผมนะสนธยานะผมนะเออหรือรอยฟอเจอร์นะผมนะมาดูกันนะผมด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะ อ่ารีวิวนะนี่ นี่นะผม ถือว่าสวยนะเออมาแกะของกันนะผมเป็นไรนะ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ข้างนั้นนะ อือหือ อือหือ ค่อนข้างแน่นนะผม คือไอ้ที่นั่นเขาเสียบไปลึกนะ กล่องต้องมีบูบี้บ้างแหละดูทรงครับ เพราะว่ามันเข้าไปลึกอ่ะ ผม พยายามใช้เล็กกั้นละ โอ้โห กล่องแทบบูบี้เลยนะผมนะมา ดูการ์ดกัน นี่ เอาหมดนะการ์ดนี่ผมสั่งเป็นลุงๆไปนะผมนะ นี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะผมนะ ข้างหลังก็จะเป็นลุงๆเห็นไหมครับโอ้โหสวยจัดนะผมนะ อันนี้สวยเป็นลุงๆทั้งหมดเลยนะผมนะเห็นไหมครับความสวย โอ้โห อย่างวิบวับนะผมนะให้ดูของนะผมไม่ใช่ดูเล็บผมนะผมไม่ได้ตัดเล็บนะผมนะ อย่างสวยครับผมนะเห็นไหมด้านหลังก็สวยแล้วมาดูข้างหน้านะผม ข้างหน้าก็ลุงเหมือนกันนะผมนะเออข้างหน้าก็ลุงเหมือนกันนะ นี่แบบนั้นก็จะเป็นอันเนียเลยนะผมนะ การก็เป็นลุงๆทั้งหมดเลยนะผมอันนี้นะ อันเนี้ยต่อไปก็เป็นสนธยานะผมหรือรอยฟอเจอร์นะผมนะนี่นะ เป็นลุงๆนะการ์ดทั้งหมดเลยนะถือว่าสวยนะผม ต่อไปก็จะเป็นยอฟอเจอร์นะหรือยอไบอาร์นะผมนะนี่นะ เออก็ถือว่าสวยนะผมนะเออสวยว่าสวยว่าผม ชอบนะชอบนะ ต่อไปก็จะเป็นอันเนียฟอเจอร์นะผมนะอันเนียนี่เปลี่ยนชื่อนามสกุลไปสามถึงสี่ครั้งได้แล้วผมนะ เป็นเด็กอุปถัมภ์นะผมนะ เป็นเด็กมีพลังพิเศษนะผมนี่ นี่ต่อไปก็จะเป็นไอ้นี่ชื่ออะไรวะ เออจำชื่อไม่ได้นะผมลืมลืมนะลืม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 ไม่เฉยนะผมนะไม่ใช่ว่าจำไม่ได้นะผมไม่ใช่ว่าไม่รู้เนาะผมจำไม่ได้นะผม ผมนี่คิเมล่านะผมนะอ่านี่คิเมล่านะนี่ชื่ออะไรจำไม่ได้ไม่รู้ละ อะไรลูกคนรองคนรองชื่อไม่ได้จำชื่อไม่ได้นะผมนะ นี่อีกแล้วนะผมนะไอ้นี่ชื่ออะไรวะนะผมนะเออผมลืมชื่อนะผมนะเออลืมชื่อไปละนะผม ชื่ออะไรเนาะชื่ออะไรเนาะ ชื่ออะไรเนาะจำชื่อไม่ได้นะผมนะ เออจำชื่อไม่ได้ อันนี้เบกกี้นะผมนะเบกกี้นะนี่นะ อ่า สวยนะผมการ์ดยังสวยอะนะ นี่จะเป็นอาเนียนะผมนะนี่ ถือว่าสวยใสงดงามนะผมนะชอบนะ เป็นยอฟอเจอร์อีกแล้วผมนะนี่ตัวละครก็มีไม่มากมีประมาณนี้นะผมวนเวียนนะเออ นี่จะเป็นยอไปอาร์นะผมนะ สวยนะผม อันนี้ก็จะเป็นแบบรูปครอบครัวนะผมนะนี่นะ อันนี้ชื่ออะไรวะอันนี้น้องของยอไบอาร์ชื่ออะไรวะ จำชื่อไม่ได้นะผมขออภัยนะปกติผมจำได้แม่นอยู่แล้วเรื่องนี้นะผม ต่อไปก็จะเป็น นี่รูปครอบครัวนะผมนะอืม สดใสนะผม อืมภาพนี้ก็สวยนะผม อืม นี่ผม อย่างสวยนะ ผมชอบข้างหลังนะผมข้างหลังคือเห็นชัดเจนมากครับเป็นสีดำนะผม อืม อืม นี่หัวท่านหัวหยิกนะผมนะหัวหยิกนะ อันนี้ชื่ออะไรไม่รู้นะจำชื่อไม่ได้ให้ดูมือนะเอ้ยไม่ให้ดูการ์ดนะไม่ใช่ดูเล็บผมนะ อืม จำชื่อไม่ได้นะอืม อันนี้ก็เป็นรอยนะผมนะเราเจอนะนี่นะ ถือว่าเป็นสวยนะผมนะอันนี้จะมีสามเซตสี่สามเซตเลยมั้งเนี่ยนะ ก็คือแบบเนี่ยนะเอามาติดดูกันทุกกันสวยๆนะผมลุงๆนะเออ ราคาไม่แพงนะราคาไม่แพงนะไม่เกินไม่เกินหกสิบบาทนะผม หลักๆก็จะจะไม่ไม่ไม่น่าจะเกินห้าสิบนะอันนี้นะ ถูกๆครับผมสั่งในแอปส้มนะ ดูว่าสวยมากนะถูกใจผมนะ แต่นี่มีบู้นะผมมีบูบี้นะผมนะนี่นะ มีบูบี้เลยมาเลยแต่ไม่เป็นไรนะช่างมันเถอะนะผมนิดเดียวนะ อืม นี่ผมให้ดูมือนะไม่ใช่ดูเล็บนะผมนะ เล็บผมโคตรสกปรกเลยนะผม สกปรกโสโครกนะผมนะเออ อย่างสวยอะนะผมนะชอบนะ อืม <laughs> อืม นี่ก็เป็นหน้ากล่องแล้วนะผมอันนี้นะ นี่ผม ไว้ตั้งโชว์สวยๆได้นะ นี่นะ ถือว่าใช้ได้เลยนะ นะ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายนะ นี่ก็มีประมาณนี้สำหรับการ์ดอาเนียนะผมนะ ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สนุกมากๆนะผมนะ เออ นะ เป็นเรื่องที่สนุกมากๆนะผมนะ ผู้ใหญ่ก็ดูได้ เด็กก็ดูได้นะผมนะ ไม่รุนแรงนะ ไม่ต้องปวดหัว ไม่ต้องปวดตับนะผมนะ เออ ไม่ต้องกลัวว่าจะต้องปวดตับปวดอะไรนะผมนะ ดูแบบเพลินๆ สบายๆ เบาสมองเนี่ย ผมแนะนำเรื่องนี้เลยนะผมนะ ดูได้สนุกด้วยนะผม แถม แถมถ้าดูเนี่ยครอบครัวอาจจะรักกันด้วยกันนะผมนะ จะมีความรักกันขึ้นมาเลยนะผมนะ เออ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ เออ ดีนะ นะ นำเสนอได้ดีนะผมนะ ทำให้ครอบครัวเนี่ยมีความใกล้ชิดกันมากขึ้นก็ได้นะผมนะ เออ นะ พอได้ดูเข้าไปนะ อืม นะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ เออ ครบรสสำหรับผมนะ ส่วนตัวนะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆครับผมนะ ชอบนะ เรื่องนี้นะ ไม่ปวดหัว ไม่ต้องอะไรมาก ดูเพลินๆ สนุกๆนะ ต้องเรื่องนี้เลยครับผม บ๊ายบายครับผม นะ อืม น้องอาเนียนะผมนะ